สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในช่อง zilmee เกมเมอร์ นั่นเองนะคะ เฮ้ย ทุกคนจะงงๆว่า ทำเราชื่อ ช่องเราชื่อผู้หญิงเท่แต่ตอนนี้เราต้อง ขอยะ เราขอใช้เครื่อง zilmee เกมเมอร์เครื่องนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ คือแบบว่าเป็นอะไรที่มากเลย วันนี้เราจะมาแต่งรูปโปรไฟล์กลุ่มกัน น้องไม่มีอะครับ วีอะ ไอ้ยะ หุย ลบอะอยากลบ แต่ว่าลบยังไง ใหญ่ ไม่เอาแล้วอุ้ยน้องตัวใหญ่ อะไร เราจะไม่ได้มาแต่งน้อยๆเราจะมาแต่งเยอะๆกันเลย มาเถอะ นี่ อ้าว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  Come on, come on, the baby, oh, say the more. เดี๋ยวจะไปเอากรอบรูปนี้มานะทุกคน ภาพแกลเลอรี่อยู่ไหนเนี่ย โอเค เอาไหนดี <laughs> เลือกไม่ถูก พี่จะไปกัน ไม่ ไป อุ๊ย เอ้ยได้นะ เพิ่งไปหาจากใน Google เลยนะ คนนะทุกคนนะอย่าดูนะอย่าดูนะ จวงจวงจวง อย่าลบผิดอันด้วยแหละฉัน ที่ฉันลบถูกอันที่จริง ปิดไปนานแล้วแหละเอ้ย Come on, baby, say baby on.
ฉันไปเอาแกลเลอรี่แบบ ฉันชอบอนิเมะมากเลยแต่ชอบอนิเมะแบบอะไรนะ แบบเท่ๆอ่ะ อ้าว ทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เราขออันนี้ก่อน ขอสคริปต์ก่อนนะทุกคน แล้วก็ตัดภาพมาตรงนี้ แล้วทุกคน ดูเขาไหว ดูความเหนื่อยของเรา โอ้ my god ยังโซเชียลมีเดียอีก Come on, come on. เอาภาพไหนดี อุ้ยไม่เอาอ่ะ It's my boom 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 Becky ho boom boom Becky ho I if you long suffer I to free. นี่สคริปต์ยังไงอ๋อไม่ได้สคริปต์ นี่ ที่จริงมันมีหลายภาพทุกคน ขอใช้แค่2ภาพ นี้แล้วเราก็แต่งรูปโปรไฟล์กลุ่ม เราจะแต่งรูปโปรไฟล์ก่อนนะจ๊ะ ตัดภาพได้ไหมทุกคน ทุกคนตัดภาพได้ไหมอ่ะ คงไม่ได้สินะ บวกลบคูณหาร บวกลบคูณหาร นับ บวกลบ มันไม่สวย พอเห็นภาพนี้ที่มันไหลร้อนทุกที มันไม่เอา มันไม่สวย ฝนตกดีไหม เอ้ย ได้อยู่นะ รูปนี้เหรอ ไม่เอาหรอก มันต้องได้อย่างนี้ โอเค สำหรับวันนี้เราแต่งโปรไฟล์แค่นี้กันก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย